ท่านไตรรงค์คะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยคุณอัจฉริยะเขาออกมาแถลงข่าว
อืม ครับ
บอกว่าเออลูกน้องของท่านเนี่ยมีการรับส่วยซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นข้อมูลที่มีมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วเปิดเผยมาอยู่แล้วแต่ว่าทีนี้เนี่ยเขามีการท้าด้วยว่าขอให้ท่านเนี่ยมาดีเบตโชว์หลักฐานออกมาสู้กัน
อ๋อ เรื่องการโชว์หลักฐานเนี่ยนะครับ ใน คดีตามที่ปรากฏเป็นข่าวแล้วกันเส้นเงินที่ผมเห็นทางคุณอัจฉริยะเนี่ยครับเอามาแถลงข่าวนะครับในหลายที่ ถ้าเป็นเส้นเงินเดียวกันนะครับตรงเนี้ย ผมได้ยืนยันไปแล้วนะครับว่าในส่วนนี้ได้มีการดำเนินคดี นะครับใน เส้นเงินที่มาจากคุณพิมพิไลเนี่ยแล้วไปเกี่ยวพันกับบุคคลหลายคนนะครับทั้งชุดจับกุมของ พี ซี ที ตล
ค่ะ
นะครับที่มีการจับแล้วก็มีการดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องเนี่ยหลายสิบคน
ค่ะ
รวมทั้งกลุ่มนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่คือท่านรองโจ๊กด้วยและก็ในส่วนของที่ ผู้กำกับสืบสวนภูธรจังหวัดสงขลาเนี่ยไปดำเนินการ นะครับจากการที่เราเข้าไปขยายผลไปจับกุมที่สงขลา แล้วก็ขณะที่เรา เพิ่งเข้าไปจับเนี่ยเรายังไม่ เรากำลังจะทำการขยายผลเองเนี่ยก็ทางผู้กำกับสืบจังหวัดสงขลาเนี่ยซึ่งเป็น ลูกน้องคนสนิทของท่านรองโจ๊กเนี่ยก็ เข้ามาช่วยสืบนะครับแล้วก็ไปออกหมายจับนะครับ หลายราย รวมทั้งทำเส้นเงินที่เกี่ยวข้องในที่สุดก็ไปถึงนายตำรวจท่านผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งตามที่ปรากฏเป็นข่าวนะครับแล้วเรื่องทั้งหมดเนี่ยทั้งฝั่ง ในคดี บี เอ็น เค ที่สน.หลวงปูน ซึ่งต่อมาเนี่ยก็มีท่านผู้กำกับสืบสงขลาท่านนี้แหละที่ไปร้องให้ดำเนินคดีกับ พ่อบานคิสนะฮะเลขาของท่านรองโจ๊กในที่สุดเตาปูนก็เลยต้องส่งคดีนี้ไปที่ปปชนะครับงั้นนี่คือเส้นเงินของพิมพ์ไลกลุ่มหนึ่งละ
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งจากที่เมื่อสักครู่กล่าวให้ฟังนะครับที่ทางชุด พี ซี ที เนี่ยไปจับกลุ่มเว็บพนัน ในพื้นที่ภาคใต้ของพิมพิไลเนี่ยนะแล้วก็ไปพบว่ามีเว็บพนันอีกหลายชื่อนะครับในขณะที่จะขยายผลเนี่ยทางท่านผู้กำกับสืบจังหวัดมาทำ แล้วก็รวบรวมข้อมูลในที่สุดท่านก็ออกหมายจับได้หลายรายรวมทั้ง ร้องทุกข์กล่าวโทษออกหมายจับตำรวจไปสามราย
ค่ะ
นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมยืนยันแล้วว่า ตำรวจสามนายเนี้ยไม่ใช่ตำรวจในชุด พี ซี ที สี่ ที่ผมเคยเป็น
อืม
ผู้กำกับดูแล
อืม
นะครับไม่ใช่แล้วทั้งหมดเนี่ย ทางสงขลาเนี่ยก็รวบรวมสำนวนส่งปปชไปแล้วงั้นสำนวนในเส้นเงินของพิมพิไลตามที่ปรากฏข่าวทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะโยงไปถึงไหนทั้งหมดอะไรก็ตามเนี่ย มีการดำเนินการไปแล้วและก็ส่งสำนวนทั้งหมดไปอยู่ในความ พิจารณาในการตรวจสอบของปปชเรียบร้อยแล้วครับ
คุณอัจฉริยะบอกด้วยค่ะว่าท่านเนี่ยตอนที่ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ยถือว่าเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์เพราะว่าคดีหลายคดีเนี่ยไม่ไปถึงศาลส่วนใหญ่อัยการสั่งไม่ฟ้อง
เอ่อ เดี๋ยวตรงนี้ผมรวบรวมรายละเอียดแล้วผมชี้แจงทีเดียวดีกว่าแต่ผมยืนยันว่า ในห่วงที่ผมเป็นผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ สถิติจะเป็นตัวบอก
ค่ะ
นะครับผมเป็นผู้บัญชาการที่ในห่วงที่ผมรับตำแหน่งอยู่สิบเดือนนะฮะหนึ่งปีเนี่ยแต่จริงๆนับเป็นเดือนสิบเดือนผมจับกุมเว็บพนันมากที่สุด
ค่ะ
และมีการสั่งฟ้องมาตลอด นะครับที่ท่านบอกอันนี้ที่ท่านบอกต้องฟังที่ผมบอกแล้วผมเป็นตัวเลขนะครับเป็นตัวเลขสถิติแล้วก็คดีทั้งหลายที่ท่านพูดมาเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมชี้แจงทีเดียวดีกว่าว่าแต่ละคดีไปถึงไหนแต่เรียนว่าทุกคดีเนี่ยมีการดำเนินการเนาะเอาแค่นี้แล้วกัน
เขาบอกด้วย เขาบอกด้วยว่า อีกหน่อยนึงเขาบอกด้วยว่าเว็บพนันที่จับไปอ่ะทุกวันนี้ยังเปิดอยู่เลยแถมเอาเปิดเว็บพนันมาโชว์สื่อด้วยค่ะท่าน
เว็บพนันนะครับผมเรียนนะฮะว่าเว็บพนันเนี่ย ปิดวันนี้เปิดทันทีอีกวินาทีหนึ่งเพราะนี่คือการจด domain domain name เว็บพนันท่านต้องทราบว่าการจด domain name เว็บพนันเนี่ยที่ประเทศที่เป็นที่ให้จดเนี่ยเว็บพนันเขาไม่มีกฎหมายงั้นเขาให้จดท่านจดไปเลยครับท่านจะชื่อ เอ บี ซี ดอท หนึ่ง ดอท สอง ดอท สาม ไปจนถึง ดอท ร้อยท่านจดทีเดียวร้อยเว็บ สิบเว็บยี่สิบเว็บนี่คือแผนพฤติกรรมของเว็บพนันทันทีที่ถูกเจ้าที่ตำรวจจับนะครับต้องเสนอปิดกว่าจะปิดปิดกั้นปุ๊บระหว่างนั้นน่ะทันทีที่จับเนี่ยนะครับพอถูกปิดกั้นเปิดเว็บใหม่เลยเพราะเขามีชื่อรออยู่แล้ว
ค่ะ สรุปแล้วท่านจะรับคำท้าดีเบตกับคุณอัจฉริยะไหมคะ
อ๋อผมไม่ไอเรื่องท้าดีเบตกับพี่น้องประชาชนที่ร้องเรียนเนี่ยไม่ต้องหรอกครับนะฮะท่านเป็นอ่าอินฟลูเอนเซอร์ท่านเป็นประธานชมรมไอผู้ช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมของท่านท่านก็ว่าของท่านไปแต่อยากจะเรียนว่าการที่ท่านเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยท่านก็ต้องมีความรับผิดชอบนะครับ การที่พูดอะไรแล้วเนี่ยทำให้สังคมเนี่ย สับสนหรือเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงเนี่ย ท่านก็ต้องรับผิดชอบนะครับ
นะคะ
แบบนี้หมายถึงว่าจะมีการดำเนินคดีทางกฎหมาย
อ๋อไม่หรอกครับผมแค่ผมแค่แจ้งเพราะว่าไม่อยากให้ อินฟลูเอนเซอร์ที่สามารถที่จะพูดและมีผู้ฟังเยอะๆเนี่ย นะครับ ถ้าท่านจะพูดอะไรไปเนี่ย ข้อมูลของท่านเนี่ยควรจะมีการกลั่นกรองก่อนไม่ใช่พูดแล้ว ทำให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยได้รับความเสียหายแล้วท่านมากล่าวทีหลังว่าท่านได้รับข้อมูลมาไม่ตรงอย่างนั้นเอง มันไม่ได้นะฮะท่านต้องมีความรับผิดชอบเพราะท่านเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วนะครับ
แต่อย่างนี้ท่านไตรรงค์เสียหายนะคะเพราะเขาบอกว่าท่านเป็นผู้บัญชาการที่
เอาแค่นี้ก่อนเนาะเอาแค่นี้ก่อนนะไม่เป็นไรฮะ
<laughs> ฟ้องกลับไหมคะ
ข้อเท็จจริงมัน ข้อเท็จจริงเป็นยังไงเนี่ยมันประกาศได้แล้วก็เดี๋ยวผมจะรวบรวมข้อมูลว่าตอนผมเป็นผู้บัญชาการเนี่ย
ค่ะ
จริงๆไม่ต้องหรอกไม่ต้องห่วงรวบรวมหรอกเดินเข้าไปถามที่กองบัญชาการไซเบอร์ก็ได้ข้อเท็จจริงทุกคนก็รู้นะครับว่าตอนผมเป็นผู้บัญชาการ